มารู้จักฟักข้าวกันค่ะ เพื่อนๆลูกสีแดงแบบนี้นะคะ เรียกว่าฟักข้าวที่แก่เต็มที่แล้วนะคะ อันนี้เป็นใบและลำต้นของเขานะคะ เป็นไม้ตระกูลเลื้อยนะคะ เพื่อนๆ ฟักข้าวนั้นมีประโยชน์มากเลยนะคะ เพื่อนๆใช้เป็นสมุนไพรได้หลากหลายมากเลยทั้งใบนะคะ รากแล้วก็ผลนะคะ อย่างยอดอ่อนของเขานะคะ จะมีประโยชน์ในการช่วยลดน้ำตาลในเลือดของผู้ที่เป็นเบาหวานนะคะ ยอดอ่อนและก็ผลอ่อนนะคะ ซึ่งในผลอ่อนของเขานะคะ จะมีวิตามินซี แคลเซียม และเบต้าแคโรทีนที่สูงมาก มากกว่าแครอทถึง 10 เท่าเลยนะคะ สามารถนำไปต้มลวกจิ้มได้นะคะ เมื่อเริ่มโตจะเริ่มมีหนามแบบนี้นะคะเพื่อนๆ สามารถนำไปใช้เป็นสมุนไพรได้เยอะมากประโยชน์เยอะมากจริงๆ ในการนำไปใช้เป็นสมุนไพรเพื่อนๆสามารถที่จะศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ การขยายพันธุ์นะคะ สามารถขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดนะคะ เมล็ดของเขาจะอยู่ในลูกแบบนี้นะคะ ฟักข้าวมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ ช่วยบำรุงสายตาแล้วก็ป้องกันการเกิดโรคหัวใจนะคะ และยังช่วยยับยั้งการเกิดลิ่มเลือดในเส้นเลือดด้วยนะคะ ช่วยยับยั้งการเกิดมะเร็งในปอดและกระเพาะอาหารมีประโยชน์มากมายอย่างนี้อย่าลืมหามาปลูกกันดูค่ะ